นี่ผมไปเจอนี้มาครับ ข้าวไข่ขาวเฮ้ยไม่ได้ผันวรรณยุกต์นะครับ มันคือข้าวที่ทำมาจากไข่ขาว เป็นของทานดีอินโนฟู้ดนะครับเขาบอกคิดค้นโดยนักกำหนดอาหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียกว่าคนไทยคิดเองผลิตเองนะครับ ก็เจ๋งดีภูมิใจได้ ซึ่งตอนนี้ผมหิวนะกำลังจะกินข้าวพอดี นี่ฉีกซองเลยอุ๊ยมันหกมาที่โต๊ะนะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนี่หน้าตาเป็นหยดหยดๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเม็ดเนาะแต่ไม่เป็นไรถือเป็นเม็ดเม็ดลีๆได้อยู่เดี๋ยวผมลองกินแบบนี้แบบเป็นจับข้าวเหนียว อืมให้ความรู้สึกเหมือนกินขนมหวานแบบเม็ดสาคูเม็ดอะไร <laughs> เล็กๆอะหนึบๆอะเออแต่เดี๋ยวเอาไปอุ่นแล้วมาลองกินเป็นข้าวดีกว่านี่อุ่นเสร็จแล้ว แล้วผมกินกับนี้ครับ ไก่ต้ม ไข่ต้ม ผักสลัดราดน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยโอ้โหน่ากินมากเป็นไงดู healthy นะสีสวยนี่คำนี้ครับ <laughs> อร่อยมากอะส่วนข้าวไข่ขาวผมว่ามันทำหน้าที่ข้าวได้ดีเลย ใครที่ต้องลดแป้งแต่อยากกินข้าวอยู่ก็ใช้นี้ได้ work